ประโยชน์ของข่าตะไคร้มีอะไรบ้าง ใช้ประกอบอาหาร รักษากลิ่นปาก ลดอักเสบที่ปอด ระบายลม ปรับปรุงลมในช่องท้อง ขับน้ำเสียออกจากร่างกาย ป้องกันโรคโควิด-19 ช่วยแก้อาการเบื่ออาหาร ทำให้เจริญอาหาร ช่วยย่อยอาหาร ช่วยลดอาการอักเสบ สร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกาย รักษาฟันผุ รักษารากฟัน รักษาโรคเหงือก บำรุงสมอง ช่วยให้สมาธิดี ลดความดันโลหิตสูง เป็นยาบำรุงหัวใจ ลดกระหาย ขับปัสสาวะ แก้อ่อนเพลีย ดับพิษไข้ รักษาโรคกลากเกลื้อน แก้พิษแมลงสัตว์กัดต่อย แก้หวัด ปวดศีรษะ ไอ แก้ท้องเสีย เป็นต้น